สวัสดีครับเอามาถึงก็ล่ำเลยครับ รถดำเรามา เจ็ดคันครับ นี่ทีมเราเจ็ดคัน เจอรุมและอาจารย์แยบนี่มาถึงก็จัดเลยครับ นี่อีกฝั่งโน้นก็นี่ช่างตรีครับสามคันแล้วก็ของเราคันหนึ่ง แจ๋วครับ นี่วิ่งได้สบายสบาย อ๋อ ดินเราก็จะใส่ยังไม่เยอะนะครับใส่ประมาณนี้ก่อน พอดีเมื่อวานฝนตกครับ เลยใส่ พอดิบพอดีไม่ให้ช้ำรถ นี่แต่อย่าง ปีที่ผ่านมานะครับที่เราเคยทำงานหลวงนี่เราจะใส่โคกแล้วก็ใส่อัดกล่องวิ่งกัน แต่ว่ามารอบนี้เราจะเซฟหกล้อครับนี่ ทางมันก็จะหนืดหน่อยนะครับ ถ้าแดดออกก็ จะวิ่งสบายหน่อย เพราะว่าเมื่อตอนเย็นฝนมันตก หกล้อช่างตีก็ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดคัน อันนี้ เออจัดไป เอ๊รากบัวไหมเนี่ย เอาไว้เชื่อม เอ๊ถ้าฝนไม่ตกอาทิตย์หนึ่งนี่สบายเลยครับ นี่ใส่ประมาณนี้ก็สบายสบายครับ ถ้าแดดออกเมื่อไหร่ล่ะครับจัดเต็มกล่อง รถไถเราก็นี่ ต้องรีดทางตลอดนะครับเพราะว่ามัน เปียก ปาดให้มันเสมอเสมอก่อน ไม่ต้องสูงมากเอาให้มันเสมอชั้นหนึ่งไปก่อน
เอาสูงหน่อยอะ
ไม่ต้องสูงเอาให้เสมอเสมอเวลาฝนตกมาเราก็กลับหัวนี่ก็เสียบเทเสียบเท ให้มีที่กลับรถตรงเนี้ย
เอาเท่านี้เหรอ
เออไอ้ตรงนี้ก็แต่งให้มันดีเลย นี่วิวสวยครับตรงนี้ดูเห็นภูเขาครับ อันนี้ก็รถร่วม รถร่วมมีของไอ้ลองกองกับ ของตะอิ๋ว ตอนแรกเราว่าจะเอาแต่รถเรามาก่อนนะครับมาดูเชิงก่อน แต่ว่ารถร่วม อยู่ไม่ได้คนขับอยากมา เอามาก็มามาลุยไป ไหนไอ้ไอ้นู่นอะไรคริส นี่เรามาจับเอาตรงนี้ครับ โอ้ยปอเหยียบหน่อยจอย อ๋อ โดนรุมแล้วอย่างเงี้ย เจ็ดคันครับ อันนี้ให้ขุดเป็นทางน้ำก่อน อันนี้แคท นะครับสามหนึ่งสามดี ของช่างตรีเขา ส่วนของเราก็ พี ซี ร้อยสามสิบครับ โอ้คันแรงครับไอ้คันแรงนู่นไอ้คันนั้น ต้องใส่ใส่ถุงลมครับไอ้คันนั้น อันนี้เราก็จะเปิดหน้าดินออกก่อน นะครับ เปิดหน้าดินออกไปชั้นหนึ่ง เดี๋ยวถ้ามันแห้ง มันแห้งเราก็จะเอารถลงล่าง มันเป็นอะไรธง ประมาณนี้ครับ โอ้ใส่ดินน้อยเกินไอ้เงี้ย เดี๋ยวบอกจานเงียบก่อน อ๋อ ใส่ดินนิดเดียวนะยังไปให้จมอีกนะ เอา นี่ครับ โอ้โซนนี้มีแต่สีเหลือง ส่วนโซนทางนู้นสองร้อยหกบีสองร้อย นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นหกล้อนะครับ ส่วนฝั่งโน้นก็จะเป็นสิบล้อ นี่นะครับตรงนี้จะขุดหมดเลยครับนี่ แบ่งกันคนละครึ่ง สิบล้อครึ่งหกล้อครึ่ง กะว่าสองเดือนนะครับ เอเมื่อวานก็ก่อนจะมาก็ล้าง นะครับ นี่ ล้างมาถึงที่มาถึงบ่อเห็นว่าดึง ดึงเข้าจะจะไม่ค่อยมา อันนี้น่าจะเข้าระบบคืนแล้วครับ ปกติว่าคันเราของเราก็ นี่วิ่งดินกันทั้งปีนะครับคันนี้ อันนี้น่าจะอยู่ยาวๆนะครับนี่น่าจะ ไม่ต่ำกว่าเดือนครึ่งนะครับ นี่ก็แล้วแต่เรานะครับนี่ตรงนี้นู่นตรงวัวนู่นด้วย จะอยู่สองทีมงาน ช่างตรี เขาออกเขาออกกันครับพอดีครับ เอออุ้มไปแล้วครับ ดินนะครับไม่มีโคลนนะครับดินตรงนี้ โคลนไม่มี นี่เราให้ดูการทำงานนะครับรถเรา นี่เขาออกเขาออกกันพอดีเลยครับ โอ้โล่งเลย ตอนเย็นก็พากันนัดทีมงานเตะบอลมั้งนี่ อ่ะ โอ้ย เอาฝากติดตามด้วยนะครับ นี่มาถึงก็ไม่ต้องรำนะครับจัดเลยครับพี่น้องสวัสดีครับ